สวัสดีครับ ผมนายณัฐสิทธิ์ เสรีสันติวงศ์ครับ เลขที่ ไอ ดี หนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์แปดสองห้าหก วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภค
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มีปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลครับ แยกออกเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมกลุ่มย่อย ชั้นสังคม แหล่งจากอาชีพ รายได้ การศึกษา กลุ่มอ้างอิง ครอบครัว และส่วนปัจจัยภายในที่มีอิทธิพล
แค่นี้นะ
แยกออกเป็นความต้องการและแรงจูงใจ
เหรอ
ใช้หลักทฤษฎี ห้า ขั้น ความต้องการพื้นฐานปัจจัยสี่ ความต้องการความปลอดภัย ความต้องการการยอมรับทางสังคม ความต้องการอำนาจตำแหน่ง ความต้องการสนอง ความต้องการของตนเอง แล้วก็ลักษณะบุคลิกภาพ การรับรู้ การเรียนรู้ก็แยกออกเป็นได้จดจำถาวร พฤติกรรมเปลี่ยนจากการได้รับประสบการณ์ทางตรงและทางอ้อม แล้วก็ทัศนคติ องค์ประกอบแยกเป็นสามองค์ประกอบ คือ หนึ่ง ความรู้ ความเชื่อ ข้อมูล อารมณ์พื้นฐานทางธรรมชาติ แสดงพฤติกรรม แล้วเกิดทัศนคติ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ